และสุดท้ายอันดับที่หนึ่งคู่จิ้น rov นั่นก็คือเซฟิราคอสดอกชาแนล โอเคโอเคเอาจริงแล้วและสุดท้ายอันดับที่หนึ่งนะครับจัดอันดับคู่จิ้น rov ตามเนื้อเรื่องนั่นก็คืออาเลนบัตเตอร์ฟลาย คู่นี้นะครับอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะเด็กๆคิดดูดิมังงะ rov ห้าตอนอ่ะมีเนื้อเรื่องของสองคนนี้สองตอนอ่ะเออเป็นคอหลักไปอีกนะจะไม่ให้จิ้นได้อย่างไรนะครับสังเกตไหมคู่อื่นที่พี่พูดมาเนี่ยมันจะเป็นเจอกันแล้วก็รักเลย love at first sight บ้างอะไรแบบนี้ใช้ระยะเวลาอาจจะไม่นานแต่อาเลนบัตเตอร์ฟลายเนี่ยเขามี moment กันตั้งแต่เด็กอ่ะเออตอนเด็กนะทั้งคู่เนี่ยเคยเป็นเพื่อนและคู่หูที่ดีที่สุดแต่ด้วยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะที่พวกเด็กๆเนี่ยต้องไปปฏิบัติภารกิจนอกสถานที่แล้วถูกกลุ่มชายลึกลับเนี่ยลอบทำร้ายนะครับอาเลนจึงเสียสละใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อทำให้บัตเตอร์ฟลายหนีออกมาได้ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นมันสร้างแผลในจิตใจของบัตเตอร์ฟลายมากๆนะเพราะเธอคิดว่าเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยเสียสละตัวเองแล้วก็ตายไปแล้วแล้วเมื่อเวลาผ่านไปครับทั้งสองคนนี้ได้มาเจอกันอีกครั้งโดยที่อาเลนในวัยหนุ่มเนี่ยถูกลบความทรงจำหมดแล้วนะจากองค์กร Shadow Hand เหมือนที่เรารู้กันใช่ไหมแล้วในตอนนี้เนี่ยเขาหนีจากองค์กรมาเพื่อตามหาความทรงจำของตัวเองแต่ความทรงจำของเขาไม่ได้ถูกลบไปทั้งหมดนะเพราะว่าอดีตคู่หูที่ดีที่สุดอย่างบัตเตอร์ฟลายเนี่ยยังอยู่ในใจของเขาตลอดเวลา moment ตั้งแต่เด็กบอกเลยนะฮะแล้วในมังงะคือมันเป๊ะมากนะอาเลนน่ะแบบเห็นหน้าบัตเตอร์ฟลายแค่ครั้งเดียวอ่ะเขารู้สึกเลยว่าผู้หญิงคนนี้รู้จักเขาโอ้ยเด็กๆ save moment moment ตรงนี้ตัดลง TikTok เลยตรงนี้เลยนะฮะมันที่สุดจริงๆนะสำหรับสองคนนี้ของพี่เนี่ยลืมหน้าไปแล้วนะสาวที่เคยชอบตอนอนุบาลเนี่ยลืมไปแล้วแต่อาเลนเนี่ยยังจำได้ตลอดนะฮะที่สุดบอกเลยคู่นี้เนี่ยครับเคยสนิทกันตั้งแต่เด็กผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายจนทำให้ทั้งสองเนี่ยแยกจากกันแล้วบัตเตอร์ฟลายก็คิดไปแล้วว่าไม่มีทางเจอแล้วเพราะอาเลนตายไปแล้วแต่สุดท้ายครับด้วยพรหมลิขิตครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกครั้งด้วยความบังเอิญเนื้อเรื่องดีมากเนื้อเรื่องดีมากเอาจริงไม่แปลกนะที่น้องๆเนี่ยจะโหวตไอ้คู่นี้นะมากเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับเป็นคู่ที่แบบฟินได้ลุ้นได้แต่ละ moment อ่ะมันทำให้เราแบบสนุกกับการจิ้นอ่ะเออฟินอ่ะแล้วมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ด้วยการเสพ moment อย่างพี่อะบอกเลยว่าตัวบิดเขินไม่หยุดนะอย่างไรก็ตามเราก็ต้องคอยมาลุ้นนะว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงแล้วก็ความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยมันจะให้เราเห็น moment ที่เกินเพื่อน moment ที่แบบเราจิ้นเราฟินกันหรือเปล่านะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับจัดอันดับคู่จิ้น rov นะครับเป็นคอนเทนต์ที่พี่เนี่ยอยากจะทำมานานแล้วแต่ต้องอาศัยข้อมูลค่อนข้างเยอะซึ่งข้อมูลที่เด็กๆส่งมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องดังนั้นวันนี้ก็จะเป็นจัดอันดับคู่จิ้น rov ตามเนื้อเรื่องก่อนนะฮะแต่อย่างที่บอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยพี่จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับคู่จิ้นอีกแต่จะเป็นอะไรเนี่ยต้องคอยติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ